ตามมาเลยข้างใน นี่คุณ โล่งไหมล่ะ ดูสิ วิ่งในรอบบ้านเลยจ้าเป็นมุมกรุผนังลายไม้แล้วก็เดินคิ้วสเตนเลสนี่เข้ามาเจออะไรก่อนรู้ไหมมาเลยจ้านี่พี่หลุยก็มากุชชี่ก็มาชาแนลก็มาเปลี่ยนใหม่ต้องอย่างนี้จ้าฉันนึกว่าฉันอยู่โรงแรมห้าดาว ภายในนะจ๊ะภายในก็ตกแต่ง built-in ทั้งหมดเลยโทนคอนเซ็ปต์โมเดิร์นคลาสสิกอยากรู้แล้วยังว่าที่จัดทำไปทั้งหมดรวมแล้วราคาเป็นเงินงบประมาณเท่าไหร่ มาแล้วจ้าคุณคุณจ๋า เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับงาน final ของเราโปรเจกต์ที่ สิบเจ็ด บ้านลาดพร้าวร้อยหนึ่งแยก สามสิบแปดจ้ะวันนี้บอนดี้จะพาทุกคนนะฮะมาเปิดบ้านเลยนะจ๊ะว่าเราทำอะไรกับมันบ้างแต่ที่แน่ๆนะจ๊ะถ้าใครเคยได้เห็นตั้งแต่คลิปที่หนึ่งคลิปที่สองแน่นอนเราทุบกระจายจ้ะแล้วเราก็ต่อเติมเต็มพื้นที่แล้วเราก็ built-in เต็มที่เหมือนกันจัด prop วันนี้ทุกซอกทุกมุมสวยๆทั้งนั้นเลยพร้อมหรือยังพร้อมแล้วไปเลยบ้านลาดพร้าวร้อยหนึ่งแยก สามสิบแปด สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับ bollydesign แปดเจ็ดแปด อีกแล้วนะฮะบ้านหลังนี้เองบ้านลาดพร้าวร้อยหนึ่งแยก สามสิบแปด วันนี้เราจะพามาเปิดทุกซอกทุกมุมเลยเริ่มตั้งแต่หน้าบ้านเลยแล้วกันนะจ๊ะนี่คุณขึ้นรูปหลัง original มาด้วยสิ บ้านสีส้มโอรสสดใสแต่ตอนนี้เหรอจ๊ะเน่สีเทาอบอุ่น warm warm ทันสมัยสุดๆเริ่มแต่หน้าบ้านเลยแล้วกันคุณรั้วของเรานะจ๊ะทุบตั้งแต่รั้วหน้าบ้านเลยนะจ๊ะจะกอดเป็นรั้วเอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณดูในรูปแล้วกันนะอธิบายไม่ถูกแต่ตอนนี้เราปรับปรุงใหม่มีความสูงเป็นกำแพงทึบเล่นจังหวะเส้นสายของมันนะคะมีช่องลึกช่องตื้นทำให้บ้านเราดูมีมิติมีประตูทางเข้ารองจ้านี่ประตูทางเข้ารองนะจ๊ะแล้วก็มีประตูทางเข้าหลักอยู่ตรงนี้เองซึ่งประตูของเราเองตรงนี้นะจ๊ะสูงถึงสองเมตรสี่สิบเซนติเมตรทำบ้านทั้งทีนะจ๊ะทำรั้วให้มันดูใหญ่ๆโปร่งๆนี่อลังการงานสร้างเส้นสายของเรานะจ๊ะที่รั้วก็จะเป็นรั้วเส้นนอนนะจ๊ะแบ่งช่องให้เท่ากันนี่สีเทาถามว่าทำจากอะไรอลูมิเนียมยูโรนี่สีเทาซาฮาราด้วยนะจ๊ะเพราะบ้านหลังนี้อลูมิเนียมประตูหน้าต่างทั้งหมดคือซาฮารานะจ๊ะสีเทาพิเศษประตูก็เช่นเดียวกันนะจ๊ะน้ำหนักเบาไม่หนักนะฮะแต่มีความแข็งแรงการต่อจอยอะไรต่างๆนะจ๊ะ แข็งแรงมากเลย หาไม่เจอว่าซ่อนตรงไหนไม่มีการเชื่อมนะจ๊ะ คุณดูข้างบนสิ โอ้โห เดิมนะจ๊ะ ฝั่งขวามือของบริเวณเองนะจ๊ะ ก็คือระเบียงเก่านะจ๊ะ ก็เหมือนทุกๆหลังเลยจ๊ะ บ้านไหนที่มีระเบียงชั้นสองก็จะเป็นที่พักอาศัยของนกพิราบนะจ๊ะ มาขี้เต็มไปหมดเลย ตอนนี้ก็ปรับปรุงใหม่เพิ่มฟังก์ชันนี่คุณกลายเป็นห้องนอนยาวเอียดเต็มพื้นที่เลยหน้าต่างทั้งหลายนะฮะ ก็ทำการเจาะช่องแสงใหม่ทั้งหมดเป็นทรงยาวสูงถึงฝ้าเพดาน นี่คือหน้าบ้านนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปดูในบ้านกันนะจ๊ะ เปิดประตูสิ มาและจ้า ที่นี่มีหมาด้วยนะจ๊ะ <laughs> มีสองตัว ไม่รู้จะเห่าหรือเปล่า ประตูบ้านหลังไหนประตูใหญ่ก็แนะนำเป็นประตูอัตโนมัตินะฮะ ทีเดียวทำทีเดียวนะฮะ ฝนฝนตกไม่ต้องลงรถมาเปิด เปิดประตูเลื่อนเข้าบ้านมาเลย บริเวณนี้ก็คือบริเวณจอดรถนั่นเอง บริเวณจอดรถของเรานะจ๊ะ เน่คุณบอกแล้วไงไปบ้านหลังไหนก็โอ้ยเดี๋ยวนี้กำลังฮิตแล้วจ้าคอนกรีตสแตมป์ที่บริเวณโรงรถ แต่ที่นี่เราทำ pattern ที่เป็น pattern เน่ two-tone นะจ๊ะสลับไปเลยดำขาวดำขาวดำนี่คุณทำให้ pattern ในโรงรถตรงนี้เนี่ยดูมีเสน่ห์ตั้งแต่มองเข้ามาเป็นเส้นนำสายตาเข้าสู่ตัวบ้านบริเวณโรงรถเองนะจ๊ะก็เป็นโครงสร้างต่อเติมออกมานะฮะเดิมก็เป็นดูรูปเดิมด้วยนะจ๊ะเป็นรูปหลังคาไม้แล้วก็เป็นหลังคาโปร่งแสงใสๆที่เริ่มเหลืองนะจ๊ะ เปลี่ยนใหม่จ้าดูมีราคาดูมีราศีขึ้นมาเลยนะจ๊ะเหมือนกันทุกๆบ้าน shingle roof ของเรานะจ๊ะนี่บุฉนวนบุฝ้าทาสีใหม่เรียบให้ดู clean clean มีหมาด้วยห้ามเห่านะฉันมาแป๊บเดียวนะไปดูข้างบ้านกันก่อนดีกว่า นี่ จะเข้าบ้านเดี๋ยวค่อยเข้าดูข้างบ้านก่อนเอาฟังก์ชันกันก่อนละกันฟังก์ชันภายนอกฟังก์ชันภายนอกฝั่งนี้เองนะจ๊ะก็จะเป็นทางเดิน walkway ยาวไปยังโซนหลังบ้านที่เราต่อเติมขึ้นมาก็จะเป็นห้องซักผ้านะจ๊ะติดตั้งแท้งน้ำปั๊มน้ำเป็นห้องงานระบบพื้นเพินเองคุณดูที่พื้นนะจ๊ะลายพื้นต่างๆนี่โอ้สวยมากเลยนะฮะเป็นลายแบบโทนขาวควันบุหรี่แล้วก็มีเส้นลายน้ำเป็นสีดำเป็นทางยาวดูสบายตาไม่ไม่ดูอึดอัดนะฮะนี่วิ่งไปยาวไปโซนด้านหลังเลยเดี๋ยวไปดูปีกนู้นกันต่อ สำหรับปีกนี้นะฮะก็จะเป็นปีกที่ไปยังโซน service อีกเหมือนกันหลังบ้านจะเป็นห้องของพี่แม่บ้านนะจ๊ะนี่ก็อยู่โซนนี้เป็นอาคารอีกหลังหนึ่งที่ต่อยื่นออกมาเป็นเรือนของเขาเองเลยนะจ๊ะอยู่โซนด้านหลังคราวนี้แหละไปหน้าบ้านกันละจ้า มาละจ้าจะพาเข้าชมในบ้านแล้วนะฮะหมุนก่อน <laughs> ถ้าไม่หมุนถ้าไม่หมุนเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่บัลลี่แล้วจ้ะมันไม่ได้หมุนอะไรเลยหรอหน้าบ้านของเรานะจ๊ะนี่เดิมเลยนี่จ้ะพื้นพื้น terrace นะจ๊ะ terrace หน้าบ้านเนี่ยก็รูปเดิมก็จะเป็นอย่างสภาพนั่นแหละจ้านี่ทุบทิ้งเปิดใหม่จ้าเปิดโล่งๆเลยนี่ปูด้วยกระเบื้องนะจ๊ะกระเบื้องลายหินอ่อนสีขาวผิวด้านนี่สวยๆอยู่ตรงนี้เลยนะจ๊ะทำให้บ้านดูโปร่งคอนเซ็ปต์ของที่นี่คือ Modern Contemporary ใช่สิ Modern Classic ด้วยโทนสีขาว ด้วยโทนสีเทา ด้วยวัสดุสแตนเลสเงาวิบวับทั้งบ้านเลยจ้ะ โทนสีขาว ด้วยโทนสีเทา ด้วยวัสดุสแตนเลสเงาวิบวับทั้งบ้านเลยจ้ะ
ทั้งหมดคือเครื่องปรุงที่เลือกสรรเพื่อสร้างสาวน้อยสมบูรณ์แบบ
หมุนก่อน
เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะจ๊ะ ว่ามันจะขาวโพลนสว่างไสวเงาวิบวับยังไง มาเลย เริ่มต้นด้วยนี่เลยจ้า ประตูทางเข้าหน้าบ้านนะจ๊ะ บ้านนี้ค่อนข้างจะใช้ของอ่า up อีกเกรดหนึ่งจาก standard ที่ทางบอลลี่เลือกใช้นะฮะ ก็จะเป็นผิวเทาซาฮารานะฮะ นี่สวยมากเลยคุณ เป็นแบบว่าคล้ายๆเม็ดทรายเป็นเกล็ดเล็ก ๆ สวยงามมากเลย ตามมาเลยข้างใน นี่คุณ โล่งไหมล่ะ ดูสิ วิ่งในรอบบ้านเลยจ้า <laughs> จะเอาจะเอามุมไหนได้หมดเลย รูปเดิมของอาคารที่นี่นะจ๊ะของบ้านหลังนี้เลย นี่บริเวณนี้เองนะจ๊ะจะเป็นมุมห้องห้องหนึ่งนะฮะเป็นมุมห้องห้องหนึ่งคราวนี้เราเปิดทุบพื้นที่ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำก็ทุบเปิดพื้นที่ แต่ทุบแล้วจะไปอยู่ตรงไหน เดี๋ยวตามมาทีละช็อตเลย เริ่มจากตรงนี้เลยละกัน โซฟาโซฟาเน่โซฟาโทนสีเทานะจ๊ะสวยไหมสวยมากเลยโทนสีเทา ตรงนี้จะเป็นชุดรับแขกเล็กๆนะจ๊ะสำหรับดูทีวี เดี๋ยวดูแผงทีวีของเรา แผงทีวีของเรานะจ๊ะก็จะเป็นแผงที่นี่ตกแต่งด้วยลามิเนตจ้าคุณลายหินอ่อน ด้านล่างก็จะเป็นลิ้นชักนะจ๊ะลอยขึ้นมาเป็นช่องนี่เล่นให้มันเป็นช่อง จะได้ดูไม่อึดอัดนะ มีเก๊ะมีเก๊ะให้เรียบร้อยนะฮะด้านข้างก็จะเป็นชั้นวางของนะจ๊ะแล้วก็ขีบด้วยสแตนเลสเหมือนกันเงาวิบวับเลยนึกว่ากระจกนะเนี่ย อุ้ยเหงื่อคุณเหงื่อออกและไฮไลท์อีกหนึ่งจุดของตรงโซนนี้คืออะไร เดิมบริเวณนี้ก็จะเป็นผนังหน้าต่างสูงเท่าเอวนี่ก็เป็นช่องหน้าต่างเฉยๆนี่เปิดพื้นที่ทุบใหม่หมดเลยบานเลื่อนเทาซาฮาราเหมือนกันเลยนี่ เปิดพื้นที่กว้างๆนะจ๊ะมีพื้นที่กว้างๆไม่พอนะจ๊ะคุณจะสังเกตม่านมีไหนม่านมีไหนจ๊ะไม่มีนะจ๊ะม่านไม่มีเพราะว่าเราดีไซน์ผนังตรงนี้เป็นผนัง นี่สวยไหมล่ะป๊าดไฮโซไฮโซปรืสเป็นผนังตกแต่งบังช่องหน้าต่างไปเลยนะจ๊ะ เวลาคุณแบบว่าดูหนังนะจ๊ะคุณก็ไม่ต้องติดม่านคุณก็ใช้ผนังเนี่ยกั้นเลยหรือว่าคุณอยากจะโชว์บ้านแบบว่าไม่อยากให้เห็นข้างนอกนะจ๊ะคุณก็ปิดผนังไปเลยผนังนี่ก็กลายเป็นผนังตกแต่งนะจ๊ะเงาแวบเลยเนี่ยถ้าคุณดูใกล้ๆนะจ๊ะผนังนี่เงามากเลยนะฮะเห็นเงาสะท้อนไหมนี่ล้อบนฝ้าเลยจ้ะฝ้าหลุมสองหลุมสแตนเลสเหมือนกันปิดขอบสแตนเลสดูคลาสสิกดูโมเดิร์นดูมีราคาแล้วก็ระบบแอร์นี่ระบบแอร์ของเรานะจ๊ะก็เป็นระบบแอร์เพดานนะจ๊ะใครที่ไม่อยากเห็นแอร์แบบว่ารกหูรกตาไปอยู่บนผนังนะจ๊ะก็แนะนำนี่เลยจ้ะแอร์เพดานจ้ะอันนี้ของอะไรจ๊ะของไดกินจ้ะไดกินหรือมิซูเลือกเอาเองนี่คุณมามุมนี้ต่อจ้ะมุมไฮไลท์ของเราขึ้นรูป before มา ประกอบเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ นี่คือเคาน์เตอร์บาร์ island จ้ะนี่นี่นี่วิ่ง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 อู้ยวิ่งไปเลยจ้ะเคาน์เตอร์บาร์ island top หินเทียม นี่หินหมดเลยนะจ๊ะ top หินเทียมทั้งแท่งเลยนะจ๊ะ ด้านหน้าก็จะเป็น bar stool นะจ๊ะ bar stool ที่สำหรับนั่นแหละจ้ะสำหรับกินก็ได้จะ drink ก็ได้จะ cheers ก็ได้ข้างบนก็มีโคมไฟนะจ๊ะ มีโคมไฟดาวไร้ไม่ใช่โคมไฟดาวไร้ โคมไฟระย้านะจ๊ะ เป็นแท่งคริสตัลสวยๆ ห้อยอยู่กลาง ด้านในนี่ก็คือฟังก์ชันทั้งหมดของ pantry นะจ๊ะ ของครัวเล็กๆของเรานี่เองนี่ มีอะไรบ้างก็มาตรฐานนะจ๊ะ อ่างล้างจานนะจ๊ะ หลุมเล็ก หลุมใหญ่อยู่ด้านหลัง ด้านหลังเป็นครัวไทย เดี๋ยวไปดูกัน ด้านบนก็จะเป็นตู้เก็บของนะจ๊ะ หน้าบานเงาแวบเลยนะจ๊ะ อ่าโชว์ไหนๆก็โชว์จะโชว์ดูข้างบนนะจ๊ะ อ่าเปิดไฟจ้า เปิดไฟข้างบนจ้า เนี่ย lighting จ้า เรามี lighting จ้า กลางคืนนะจ๊ะ คุณจะเขาเรียกว่าอะไรจ้าสร้างบรรยากาศเนาะ คุณก็เปิดแค่ไฟเพดาน มีหน้าต่างบานเลื่อนอ่าอยากระบายอากาศนะจ๊ะ ก็เลื่อนไปเลยจ้า หน้าต่างบานเลื่อนสามบานอ่ะปิดไปนะจ๊ะ ถ้าคุณอยาก จะปิดหรือกันของกันแมลงเรามีมุ้งจีบให้เน่แล้วแต่นะจ๊ะ บางคนก็โอเคชอบ บางคนก็แบบอุ้ยเอามุ้งธรรมดาก็พอ แต่มุ้งจีบมีราคาสูงกว่าประมาณ สาม เท่านะจ๊ะ จากราคามุ้งลวดธรรมดา นี่คุณมุ้งจีบ บ้านนี้มุ้งจีบ ไอ้หน้าต่างใหญ่ๆนะมุ้งจีบหมดเลย โอ้ยเห็นราคาแล้วจะเป็นลมจ้ะ มามุมนี้จ้ะ มุมนี้เองเดิมก็คือห้องเหมือนห้องนั่งเล่นเนาะ แต่ก่อนมีกำแพงกั้นนี่คุณ นี่เป็นห้องเลยเป็นคอกเลยอึดอัดแน่นเอียด ตอนนี้เราระเบิดกำแพงออกไปนะจ๊ะ เราระเบิดกำแพงออกไปทำให้สเปซตรงนี้มันโปร่งมากเลย และมันก็โล่งมากเลยนะจ๊ะ เสาทั้งหลายก็ถูกหุ้มนี่ถูกหุ้มนะจ๊ะ ถูกหุ้มด้วยงานลามิเนตนะจ๊ะ เงาวิบวับเลย แล้วก็ปิดขอบปิดมุมด้วยสแตนเลส mirror เนี่ยนี่คืออีกมุมหนึ่ง <laughs> ไปไหนนะ ไปไหนนะก็ไปชอบไปนั่งโซฟาเขานะมีความสุข นี่เป็นโซฟาที่เป็นระบบอันนี้นะคุณ เอนอัตโนมัติอาเป็นอีกมุมหนึ่งสำหรับดูทีวีนี่เหมือน Family Room เลยคุณตรงนี้เป็น Family Room เลย มาดูแผงทีวีสินี่แผงทีวีใหญ่อลังการงานสร้าง กี่นิ้วไม่รู้ <laughs> น่าจะเจ็ดสิบขึ้นนะ เพราะใหญ่มากเลยคุณ มีไฟซ่อนตกแต่งนะจ๊ะขีบคิ้วสีเทาเข้มให้ดูแบบว่ามีงาน detail ตรงนี้เองก็จะเป็นช่องวางของเหมือนกันโชว์ของ เล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ เดิมตรงนี้คือพื้นที่ห้องน้ำไงจ๊ะ นี่ทุบออกไปเลยคุณ ด้านขวามือตรงนี้เองนะจ๊ะกำแพงทึบทั้งหลาย ทุบทะลุหมดเลยจ้ะ เป็นชุดกระจกเข้ามุม ก็สามารถออกไปยังข้างบ้านได้นะเห็นไหมออกไปยังข้างบ้านได้โปร่งโปร่งโล่งๆดังนั้นคุณจะเห็นเลยนะจ๊ะว่าสเปซบ้านหลังนี้เนี่ยจากเดิมเนี่ยที่ค่อนข้างตันและอึดอัด ตอนนี้มันถูกระเบิดพื้นที่ซึ่งเป็นงานที่เราชอบมากอยู่แล้วนะจ๊ะไปไหนไปนั่นทุบทิ้งหมดเลย อ๋อ ไปวิ่งเสร็จเน่คุณ backdrop ของหลังโซฟาของเรานี่เองนะจ๊ะเน่ไหนๆก็มันมีมันขาวมันขาวทั้งบ้านแล้วใช่ไหมเขาก็เลยอยากให้มีอารมณ์แบบว่าเอ้ยดู warm warm สักมุมหนึ่งก็เป็นมุมนี้เลยนะจ๊ะเป็นมุมกรุผนังลายไม้แล้วก็เดินคิ้วสแตนเลสเน่เป็นริ้วเหมือนระแนงเลยจ้ะระแนงสแตนเลสมีโคมไฟกิ่งล้อกับเพดานหลุมที่ตกแต่งด้วยคิ้วสีขาวติดโคมไฟคริสตัลสวยๆนี่เห็นไหมดังนั้นมุมเนี้ยดูแบบว่ามีเสน่ห์มากเลยกระจกเงาผืนใหญ่จ้าเน่ทำให้ห้องเราดูมีมิติด้านในเป็นอะไรรู้ไหมด้านในเป็นห้องน้ำ มาห้องน้ำจ้ะอุ้ย เธอมาทำอะไร
กำลังส่องกระจก
สิ <laughs> พูดไม่พอเธอมาสู่ขาเหรอนี่นี่ไหนๆมาก็ดีแล้วนี่เธอนี่สวัสดีหรือยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องออมสินนะคะเหมือนเดิมนะจ๊ะคราวก่อนก็ไปเวิร์คคราวนี้ก็เป็นอะไรนะ ร้อยหนึ่งแยกสามสิบแปดออมสินก็จะเป็นมือขวาของวันลี่นี่แหละค่ะคุณขาก็หลังนี้ก็ออมสินดูแลอยู่ก็เรียบร้อยแล้วเป็นไงสวยไหมสวยมากนะจ๊ะคนทำก็สวยคนคุมก็สวยนะจ๊ะ หลังไหนเจอออมสินก็ทักทายได้นะคะน้องออมสินจ้า ห้องน้ำที่นี่ข้างล่างชั้นหนึ่งที่เราย้ายจากตรงนู้นน่ะก็วูมูฟมาอยู่ตรงนี้นะจ๊ะห้องน้ำห้องนี้เน่เลยคุณดูผนังลายหินอ่อนสวยมากเลยหินอ่อนแต่ละจุดไม่เหมือนกันนะฮะในห้องน้ำหรือแม้กระทั่งพื้นโถข้างนอกเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดเลยพื้นโถข้างนอกของเราก็ใช้ขนาดหกสิบคูณเมตรยี่สิบนะจ๊ะไซส์ใหญ่ฝั่งนี้นี่คุณนี่ดูกระจกใหญ่สะใจมากกระจกเงาเจียปรีนะจ๊ะนี่มีโคมไฟห้อยลงมาสองอันปิดก็ปิดคุณก็จะได้โคมไฟห้อยลงมาอารมณ์นะจ๊ะอยากดาวไร้ก็ดาวไร้สวยมากเลยนี่อ่างลอยนะจ๊ะอ่างลอย top หินเทียมด้านล่างเป็นเคาน์เตอร์เก็บของนะจ๊ะช่อง service ตรงนี้ก็เป็นเก๊ะนะจ๊ะฝั่งนี้เองนี่คุณฝั่งนี้เองนะจ๊ะคุณดูลายพื้นก่อนสินี่ลายพื้นตารางสวยงามลายหินอ่อนสวยมากๆนะจ๊ะสุขภัณฑ์นะจ๊ะมีทั้งชักโครกมีทั้งโถฉี่ด้านหลังก็นี่เลยทำ border สีดำล้อกับพื้น ลงทุนจัดเต็มใช้ของค่อนข้างเกรดพรีเมียมบางตัวก็พรีเมียมไปเลยนะจ๊ะมาเลยจ้ะห้องครัวไปห้องครัวกันนะจ๊ะหุยตู้เย็นคุณ อ๋อเลิศเด้ใครอยากได้ตู้เย็นนะจ๊ะ เคาะสองทีไฟติดมองเห็นหมดเลยเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยสำคัญมากเลย คุณอย่ามองมันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า คุณต้องมองมันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์ ดังนั้นเนี่ยพอมันมีอะไรแบบนี้ปุ๊บบ้านคุณดูมีเสน่ห์ทันทีเลยเห็นไหมไปห้องครัวเลย ลงทุนกับการใช้หน้าบานสามบานเลื่อนเกี่ยวทั้งหลังเลยนะจ๊ะ ห้องครัวของเรานี่เขาเรียกว่าครัวไทยนะจ๊ะ Thai kitchen Thai kitchen ประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็มีเน่เลย refrigerator ตู้เย็นนะจ๊ะ มี sink หลุม มีเตานะจ๊ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่นี่นะจ๊ะ ก็ไป Häfele เหมือนเดิม นี่อันนี้ก็ Häfele เปิดไฟซิอ่า ดูด อ่า ดูดไปจ้า บ้านไหนไม่ใช้เตาไฟฟ้านะจ๊ะ ก็ใช้เตาแก๊สได้ ที่นี่ใช้เตาแก๊สนะจ๊ะ เพราะว่า cooking บ่อย ด้านล่างเป็นฟังก์ชัน นี่คุณมีทั้งบานเปิดมีทั้งแกะเต็มที่ อาคารตรงนี้เองนะจ๊ะที่เป็นห้องครัวตรงนี้เนี่ย มันคืออาคารคสรหนึ่งชั้น ยาวเต็มพื้นที่หลังบ้านเลยจ้ะ ของเดิมมันทรุดมันหัก มันแยกหมดเลย เพราะเขาไม่ได้ลงเข็ม เทพื้นปกติโหลดมันเยอะเกินไปทำให้อาคารมันแยกออกจากกัน ดังนั้นเนี่ยใครที่จะทำอาคารปูนนะจ๊ะก็ลองดูแล้วกันนะจ๊ะถ้าแบบว่าอยากได้แข็งแรงนะจ๊ะเสาเข็มแต่ว่าค่าใช้จ่ายก็จะสูงตามมาเช่นกัน ตรงนี้เองเน่คุณอย่างที่บอกนะจ๊ะตอนต้นนะจ๊ะว่ามุมฝั่งขวามันเป็นโซน service งานระบบก็จะมีเครื่องซักผ้าเน่เครื่องซักผ้าแท้งน้ำปั๊มน้ำคราวนี้เราไปดูชั้นสองกันต่อจ้า มาจ้าคุณเราจะไปชั้นสองกันนะจ๊ะแต่ก่อนไปชั้นสองเน่หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดทำไมนี่ดูกระจกเงา โอ้โห ทำไมกระจกเงามีตรงนี้ มีตรงนี้ก็เพราะว่าเราจะต้องสำรวจตัวเองก่อนออกจากบ้านไงจ๊ะ เราแนบฟังก์ชันไว้นะจ๊ะ ฟังก์ชันของที่นี่ก็คือรองเท้าจ้า นี่ รองเท้านะจ๊ะสวยๆเต็มตู้ให้หมดเลย เป็นบานเลื่อนก็มีแน่ เป็นบานเลื่อนนะฮะ นี่เต็มไปหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นบานบานเปิดนะฮะ เป็นบานหน้าเงานะจ๊ะ แล้วก็เล่นขีบ สีดำสวยๆ ด้านใต้ก็เป็นห้องเก็บของไป ไปข้างบนดีกว่า มาจ้าคุณไปชั้นสองกันดีกว่า นี่คุณดูบันไดซะก่อน บันไดของเรานะจ๊ะ นี่ เป็นริ้วเรียงสวยไปเลยนะจ๊ะ เป็นบันไดเหล็กนะจ๊ะ นี่เหล็กกลม แล้วก็บันดัดโค้ง นี่โค้ง โค้งสลับแนวซี่ตรงสวยมากเลย ริ้วตั้งแต่ชั้นหนึ่งทอดไปถึงชั้นสองเลยจ้ะ และที่สำคัญนี่เลยคุณดูนี่หน้าต่างของเราอภิมหาหน้าต่างนะจ๊ะช่องแสงโอ้ใหญ่โตอลังการมากเลย ของเดิมเป็นอย่างงู้นนู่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 นของเดิมเป็นแบบนู้นเลยโค้งๆเล็กๆมีเท่านั้นเองนี่เรามานะคุณเจาะ เจาะจ้าเจาะเต็มผืนทำเป็นช่องตารางสวยๆนี่คุณโถงบันไดนะจ๊ะขาดไม่ได้เลยก็คือโคมไฟระย้านี่เองเป็นเกลียวร้อยสวยลงมาเลยนะฮะเป็นทรงเกลียวคริสตัลอยู่กลางโถงบันไดดูมีพลังมากเลยยิ่งกลางคืนนะคุณเปิดตรงนี้นะตรงนี้จะส่องสว่างสดใสโถงตรงนี้แต่ก่อนก็เตี้ยมอต้อนะจ๊ะก็เตี้ยประมาณตรงนี้ละมั้งเนี่ยเนี่ยระดับระดับ curve ตรงนี้นะจ๊ะตอนเนี้ยพอเราเปิดพื้นที่นะจ๊ะเราก็ยกมันขึ้นไปเลยจ้ะเราก็ได้โถงตรงนี้ที่หายใจคล่องมากเลยมันโล่งมันแบบมันสูงมันโปร่งมันเย็นแล้วก็ตุคานะโมนะคะสาธุนะคะนี่หิ้งพระรับ กับบันไดเดินขึ้นมาก็ยกมือไหว้สาธุได้เลยเรามาดูห้องน้ำชั้นสองกันนะคะห้องน้ำส่วนโซนกลางนี่คุณผนังคุณดูผนังก่อนผนังลายหินริ้วบางๆตรงนี้ก็จะเป็นส่วน shower ตรงนี้เราลงซีรีส์ black นะจ๊ะนี่ของเฮฟเร่เหมือนกันพร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นนะจ๊ะเครื่องทำน้ำอุ่น rain shower เราใช้ของเฮฟเร่นะจ๊ะดังนั้นไม่ต้องกลัวนะจ๊ะว่าใช้ของอะไรคุณมารีของเฮฟเร่แน่นอนผนังสีดำลายหินอ่อนตัดกับพื้นด้านลายหินอ่อนล้อกันผนังโทนสีขาวลายหินอ่อนผนังพื้นสีขาวลายหินอ่อนโอ้ยรวมปากหมดแล้วนี่คุณห้องเนี้ยคอนเซ็ปต์คือหินอ่อนหมดเลยเราไปดูห้องนอนกันดีกว่านะจ๊ะ เข้าประตูมานะจ๊ะคุณจ๋าเดิมนะจ๊ะประตูไม่ได้อยู่ตรงนี้จ้ะเดิมประตูอยู่ตรงนี้จ้าเปลี่ยนมุมใหม่เข้าใหม่ประตูทรงสูงนะจ๊ะกุลามิเนตลายผ้าสวยมากเลยสูงเท่าเพดานบานนี้สูงตั้งสองเมตรเจ็ดสิบมั้งน่าจะสองเมตรเจ็ดสิบนะจ๊ะนี่ด้านนอกสีขาวลายผ้าด้านในสีลายไม้เข้ามาเจออะไรก่อนรู้ไหมมาเลยจ้านี่ Walk in closet หมุนอีกแล้ว <laughs> Walk in closet ของเราคุณดูสิว่ามันแบบว่าอลังการงานสร้างมากเลยโหเท่มากเลยอ่ะคุณดูสิเป็นแจ็คเก็ตนะจ๊ะนี่แจ็คเก็ตนะจ๊ะชุดทำงานมี walk in closet นะจ๊ะ ถ้าใครมีนะโอ้โหคุณจะมีความสุขมากเลยกับห้องแต่งตัวแต่งตัวลองเสื้อผ้าเสร็จคุณก็มาแต่งหน้าตรงนี้จ้ะนี่แต่งหน้าตรงนี้เลยมีไฟให้นะไฟหลืบซ่อนนะจ๊ะฟังก์ชันตรงนี้ก็จะเป็นอะไรนี่ก็จะเป็นที่เก็บของนะจ๊ะเก็บเครื่องสำอางหรือเก็บของใช้อะไรเลือกหน้าบานไม่ให้ดูตันเกินไปก็เป็นหน้าบานกระจกลูกฟูกมีชั้นวางป๊าดพี่หลุยก็มากุชชี่ก็มาชาแนลก็มาคือคนที่แบบสะสมของพวกนี้นะจ๊ะจะมีความสุขมากเลยถ้ามีชั้นวางชั้นโชว์มันเป็นอะไรที่แบบว่าโอ๊ยฉันชอบมากเลยชั้นวางกระเป๋าถัดจากฟังก์ชัน walk in จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยก็ต้องเป็น master bedroom นะจ๊ะนี่เข้ามาเลยจ้าเป็นบานเลื่อนเข้าสู่ห้องน้ำของเรานะฮะคุณจะเห็นเลยว่าโทนสีห้องน้ำห้องนี้แตกต่างจากห้องโทนทั้งหมดเลยข้างล่างเนี่ยเป็นโทนขาวนะจ๊ะขาวสว่างสวัยห้องน้ำ master bedroom เองจะเป็นโทน dark dark เท่ๆนี่ริ้วทั้งหลายของกระเบื้องจะเป็นริ้วหินอ่อนขีดเส้นสีทองตัดกับกระเบื้องลายหินสีเทา ที่มีผิวที่เงาวับเป็นไงล่ะคุณ original ห้องน้ำเดิมสุดยอดไหมล่ะนี่เปลี่ยนใหม่ต้องอย่างนี้จ้ะฉันนึกว่าฉันอยู่โรงแรมห้าดาวขนาดนี่คุณดูขนาดอ่างล้างอ่างล้างหน้านะคุณดูสิว่ามันมีพื้นที่กว้างแค่ไหนยังเป็นอ่างคู่เลยนะจ๊ะด้านในคุณก็เก็บของ service ไปนะจ๊ะกล่องกระจกเงานี้ก็ถูกตกแต่งด้วยคลิปสแตนเลสนี่คุณข้างล่างสีเงินข้างบนสี rose gold จ้ะมีโคมไฟกิ่งห้อยตกแต่งมีโคมไฟระย้าอยู่กลางห้องด้านล่างก็เป็นเคาน์เตอร์เก็บของก็อยู่ข้างล่างเป็นฟังก์ชันไปก๊อกน้ำข้างบนนะจ๊ะทั้งหมดจะเป็นระบบน้ำร้อนน้ำเย็นทั้งห้องเลยจ้ะนี่คุณอ่างอาบน้ำนะจ๊ะ สวยมากเลย มีงานระบบพร้อมเรียบร้อยถัดจากอ่างอาบน้ำด้านหลังก็จะเป็นช่องวางของนะจ๊ะคุณจะเอา พวกบลูทูธอะไรมาวางหรือของตกแต่งเล็กน้อยได้เลยจัดให้เลยเต็มที่ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ shower shower ของเรานะจ๊ะคือกระจก temper หนาสิบมิลนี่คือ standard ของที่บอลลี่เลือกใช้เลยนะจ๊ะนี่ชุดอุปกรณ์ทั้งหลายสวยมากเลยอะยาวอันนี้ของนอกนะจ๊ะของเฮฟเร่นำเข้ามาในห้องน้ำชุดอุปกรณ์ทั้งหลายเฮฟเร่หมดเลยนะจ๊ะส่วนอ่างจะเป็นของไอสปานี่ของไอสปาจะโฆษณาให้เขาหน่อยเพื่อจะมาเป็นสปอนเซอร์ให้บ้างคราวนี้เราไป Master Bedroom กันฟังก์ชันที่เชื่อมต่อกับห้อง Walk-in Closet ก็คือฟังก์ชัน Master Bedroom ที่กำลังเข้ามานี่ละจ้าเปิดปิดด้วยนี่คุณกระจกลอนฟูกสีเดียวกับหัวเตียงคุณดูหัวเตียงสักก่อนตกแต่งแบบคลาสสิกนะจ๊ะนี่เล่นคิ้วสีเงินซ่อนไฟบนเพดานพื้นไม้เหมือนเดิมนะจ๊ะพื้นไม้ที่นี่คือพื้นไม้เข้าลิ้นนะจ๊ะพื้นไม้ปาเก้เข้าลิ้นนี่คุณสีทำสีย้อมสีใหม่ธรรมชาติเปิดรูปเดิมมาคุณก็จะเห็นเลยนะจ๊ะว่าหน้าต่างของที่นี่คือหน้าต่างที่ทรงมาตรฐานสูงเท่าเอวแล้วก็สูงสองเมตรนะจ๊ะดังนั้นเนี่ยเรามาแล้วนะจ๊ะนี่หน้าต่างทรงสูงมีม่านพับด้วยนี่คุณเรียบร้อยสูงโปร่งนะจ๊ะหน้าต่างถึงเพดานเลยมันเลยมีความรู้สึกว่ามันโปร่งมันไม่แน่นมันไม่อึดอัดมันไม่เตี้ยแล้วเราก็ยังขยับฝ้าขึ้นไปอีกประมาณยี่สิบเซนนะจ๊ะและระบบแอร์ห้องนี้เองนะจ๊ะไม่อยากให้รกหูรกตาก็เหมือนกันนะจ๊ะ นี่แอร์เพดานจ้ะหมุนมาฝั่งนี้นะจ๊ะนี่คุณปลายเตียงของเรานะจ๊ะก็จะเป็นมุม entertainment นะจ๊ะนี่จอโค้งแขวนไปเลยจ้าบนผนังผนังก็กุดด้วยลามิเนตตกแต่งด้วยคิ้วเงินเหมือนกันด้านล่างนะจ๊ะเป็นฟังก์ชันโต๊ะทำงานที่อยู่ในห้องมีโต๊ะทำงานมีเก๊ะบริเวณตรงนี้เองนะจ๊ะขึ้นรูปมาด้วยเลยมันก็คือบริเวณระเบียงขี้นกนั่นเองนี่เราก็ต่อขยายออกมานะจ๊ะประมาณสองเมตรนะฮะทำหลังคายื่นออกไปทำพื้นรับต่อกับพื้นเดิมยื่นออกไปนี่คุณนั่งทำงานตรงนี้ดูทีวีตรงนี้เก็บของอะไรได้เป็นห้องสวีทนี่มี walk in ในตัวมีห้องน้ำในตัวมีห้องนอนมีโซนแยกโซนสวยมากเลยเดี๋ยวเราไปสรุปงานข้างล่างกันจ้า จบแล้วว่าอุ้ยเรียบร้อยไปแล้วนะจ๊ะสำหรับลาดพร้าวร้อยหนึ่งแยก สามสิบแปด นะฮะก็เดี๋ยวจะสรุปงานให้ฟังเลยละกันว่าเราทำอะไรกับหลังนี้บ้างนะฮะเริ่มตั้งแต่หน้าบ้านเลยนะจ๊ะรั้วกำแพงรั้วประตูรั้วหลังคาโรงจอดรถพื้นโรงจอดรถระเบียงหน้าบ้านระเบียงรอบบ้านทำใหม่หมดจ้าหลังบ้านด้วยนะหลังบ้านก็ต่อเติมเต็มพื้นที่นะจ๊ะคสรหนึ่งชั้นก็เป็นฟังก์ชันห้องครัวไทยนะจ๊ะเป็นฟังก์ชันห้องซักล้างนะจ๊ะปั๊มน้ำแทงน้ำอีกปีกหนึ่งก็จะเป็น ฟังก์ชันของห้องคุณพี่แม่บ้านนะจ๊ะพร้อมห้องน้ำในตัวด้วยนะนี่โครงสร้างคสรหนึ่งชั้นหน้าบ้านนี่คุณก็ปรับปรุงใหม่เจาะช่องหน้าต่างใหม่ประตูใหม่ทุกอย่างใหม่หมดรื้อทิ้งเกือบทั้งหลังอะคุณภายในนะจ๊ะภายในก็ตกแต่ง built-in ทั้งหมดเลยโทนคอนเซ็ปต์โมเดิร์นคลาสสิกนะจ๊ะสีขาวนะขาวเงาสแตนเลสสีเทานี่เลยนะจ๊ะจัดเต็มห้องน้ำก็ใหม่เอี่ยมไม่ว่าจะเป็นในโซนของเฟอร์นิเจอร์ที่ยกมาวางก็เลือกคัดสรรกันมาลงตามคอนเซปต์อยากรู้แล้วยังว่าที่จัดทำไปทั้งหมดรวมแล้วราคาเป็นเงินงบประมาณเท่าไหร่บอกแจ้งตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะบ้านหลังนี้ใช้งบประมาณการตกแต่งไปทั้งหมดสามล้านหกแสนบาทฮะนี่สามล้านหกแสนบาทได้นี่หมดเลยนะจ๊ะสำหรับใครที่สนใจนะจ๊ะก็ติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะหลังไมค์หรือจะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้ตามหมายเลขนี่เลยนี่เรียบร้อยสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องปิดท้ายรายการแล้วรีโนเวทงานยิ่งยากเราชอบทำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางเพจแล้วก็หรือจะไปชม Facebook หรือจะไปชม YouTube ก็ไปได้เลยนะจ๊ะ bollydesign แปดเจ็ดแปด on TV ทุกคลิปจัดเต็มไปติดตามได้เลยขอบคุณนะฮะเดี๋ยวหลังหน้าไปดูว่าจะไปหลังไหนสวัสดีครับ